ความกล้าหาญภายใต้ความกดดัน เมื่อมูฮัมหมัด อาลีเผชิญหน้ากับวีรบุรุษสงคราม กล้องกำลังถ่ายทอดสดเมื่อผู้ได้รับเหรียญเกียรติยศสูงสุดเรียกมูฮัมหมัด อาลีว่า คนขลาด ต่อหน้าผู้ชมกว่า สามสิบ ล้านคนสิ่งที่เกิดขึ้นใน สิบสอง นาทีถัดมาได้กลายเป็นช่วงเวลาที่มีผู้ชมมากที่สุด ในประวัติศาสตร์โทรทัศน์ และเปลี่ยนชีวิตของชายทั้งสองไปตลอดกาลหากเรื่องราวของความสง่างามที่คาดไม่ถึงนี้สัมผัสใจคุณอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวเบื้องหลังอื่นๆ ที่เผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงในยามที่โลกกำลังเฝ้าดูและลองคอมเมนต์แบ่งปันเหตุการณ์ที่คุณเคยประหลาดใจกับการตอบโต้คำวิจารณ์ของใครบางคนดูครับ ค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ที่สตูดิโอ หก บี แสงไฟสีแดงคำว่า On Air สว่างขึ้นอย่างน่าเกรงขามในสตูดิโอ หก บี ณ ร็อกกี้เฟลอร์เซ็นเตอร์ของ เอ็น บี ซี เมื่อรายการ The Tonight Show Starring Johnny Carson เตรียมพร้อมสำหรับช่วงที่อื้อฉาวที่สุดในประวัติศาสตร์วันนั้น คือวันที่ สิบห้า มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม จอห์นนี่ คาร์สัน นั่งอยู่ที่โต๊ะระดับตำนานของเขาพลางจัดเน็กไทด้วยความประหม่าเตรียมแนะนำแขกรับเชิญสองท่าน ที่ไม่มีใครคาดคิดว่ากำลังจะสร้างทั้งเวทมนต์และความโกลาหลให้เกิดขึ้นพร้อมกัน แขกรับเชิญคนแรกคือพันเอกเจมส์แพทเทอร์สัน นายทหารอาชีพวัย สี่สิบสอง ปีผู้มีเหรียญเต็มหน้าอก โดยเฉพาะเหรียญเกียรติยศ Medal of Honor จากวีรกรรมที่เขาต้านทานการบุกของเวียดกง เพียงลำพังนานถึง หก ชั่วโมง เพื่อช่วยชีวิตคนในหมวด เขาถูกยิงถึง สาม นัด และได้รับเหรียญ Purple Heart สองเหรียญแพทเทอร์สันเติบโตมาจากครอบครัวทหารในชนบทของรัฐแคนซัส เขาคือภาพลักษณ์ของวีรบุรุษอเมริกันอย่างแท้จริง แขกรับเชิญคนที่สองคือมูฮัมหมัด อาลีแชมป์โลกเฮฟวีเวทผู้โด่งดังการปรากฏตัวของอาลีในตอนนั้นยังคงเป็นที่ถกเถียง เพราะเพิ่งผ่านไปเพียงสองปีหลังจากศาลฎีกายกเลิกความผิดฐานปฏิเสธ การเกณฑ์ทหารของเขาอาลีมาในชุดสูทสีน้ำเงินเข้มดูสง่างามและเปี่ยมด้วยความมั่นใจ โดยไม่รู้เลยว่าเขากำลังจะได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวยิ่งกว่านักมวย คนใดนั่นคือวีรบุรุษสงครามผู้มีจริยธรรมอันสูงส่ง และแรงสนับสนุนจากคนในชาติ คำด่าที่ทำให้โลกหยุดหมุน ในช่วงท้ายของการสัมภาษณ์คาสันได้ถามคำถามทั่วไป เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างชีวิตทหาร และพลเรือน แต่คำตอบของแพทเทอร์สันกลับทำให้สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุด แพทเทอร์สันจ้องมองด้วยสายตาแข็งกร้าวและกล่าวว่า จอห์นนี่ผมเชื่อว่าเมื่อประเทศชาติเรียกหาคุณต้องตอบรับลูกผู้ชายที่แท้จริงไม่หลบหลังทนายหรืออ้างเหตุผลทางศาสนาลูกผู้ชายที่แท้จริงจะไม่ปล่อยให้คนอื่นไปสู้และตายแทน ในขณะที่ตัวเองหาเงินล้านจากการสร้างความบันเทิงให้คนทางบ้าน นั่นไม่ใช่ความกล้าหาญแต่มันคือความขลาดเขลาที่ห่อหุ้มด้วยคำพูดสวยหรู บรรยากาศในสตูดิโอเงียบกริบเหมือนป่าช้าคาสันหน้าถอดสีและตัดเข้าโฆษณาทันที การตอบโต้ด้วยความเมตตา เบื้องหลังเวทีเกิดความวุ่นวายทีมงานของอาลีแนะนำให้เขาเดินออกไปจากที่นี่เสียแต่นักมวยแชมป์โลกผู้เคยเผชิญหน้ากับฝูงชนที่เกลียดชังมานับไม่ถ้วนกลับตอบเบาๆว่าไม่ผมจะออกไปชายคนนั้นสมควรที่จะได้รับฟังเหตุผลจากฝั่งของผมและอเมริกาควรจะได้เห็นว่าเราจัดการกับความขัดแย้งในประเทศนี้อย่างไร เมื่อกลับเข้าสู่รายการอาลีทำในสิ่งที่ทุกคนต้องตกตะลึงเขาไม่ได้โกรธแค้นแต่เขาลุกขึ้นเดินไปหาแพทเทอร์สันและยื่นมือออกไป พันเอกแพทเทอร์สันผมอยากขอบคุณท่านที่รับใช้ชาติและขอบคุณที่ท่านพูดในสิ่งที่ท่านเชื่อ ท่านได้รับสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นนั้นด้วยความเสียสละของท่าน และผมเคารพมัน แม้ว่ามันจะทำให้ผมเจ็บปวดที่ได้ยินก็ตาม แพทเทอร์สันถึงกับอึ้งและยอมจับมือด้วยความลังเลอาลีกล่าวต่ออย่างใจเย็นว่า ท่านสู้เพื่อเสรีภาพในเวียดนามและผมเชิดชูสิ่งนั้นแต่ผมสู้เพื่อเสรีภาพที่นี่ในอเมริกา ประเทศที่เรียกตัวผมไปรบ คือประเทศเดียวกับที่ผมไม่สามารถนั่งกินข้าวร่วมกับเด็กผิวขาวได้ไม่สามารถนอนโรงแรมเดียวกับคนผิวขาวได้ เมื่อผมปฏิเสธที่จะไปเวียดนามผมไม่ได้หนีจากการต่อสู้ผมแค่เลือกการต่อสู้ที่ผมต้องทำผมไม่สามารถไปฆ่าคนจนในต่างแดนในขณะที่คนของผมเองกำลังถูกฆ่าด้วยความยากจนและการเหยียดผิวที่บ้านเกิด เขายังถามด้วยความจริงใจว่าผมเคยสงสัยทุกวันว่าทางเลือกของผมทำให้ชีวิตของทหารอย่างพวกท่านยากลำบากขึ้นไหม การกระทำของผมไปทำลายเกียรติแห่งความเสียสละของทหารที่เชื่อต่างจากผมหรือเปล่า บทสรุปแห่งมิตรภาพ น้ำตาเริ่มคลอเบ้าของพันเอกแพทเทอร์สันชายที่เขาตั้งใจมาประณามกลับแสดงให้เห็นถึงความลุ่มลึกทางจิตใจที่เขาคาดไม่ถึงในที่สุดแพทเทอร์สันก็กล่าวว่า มูฮัมหมัดผมมาที่นี่เพราะเชื่อว่าคุณคือคนขลาดแต่เมื่อได้ฟังคุณและเห็นความเคารพที่คุณมีให้ผมแม้หลังจากที่ผมโจมตีคุณผมรู้แล้วว่าผมมองคุณผิดไป ผมขอโทษที่ตัดสินคุณโดยไม่พยายามเข้าใจมุมมองของคุณ ทั้งสองสวมกอดกันออกอากาศสดจอห์นนี่คาสันกล่าวปิดท้ายด้วยน้ำตาว่า สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้คือสิ่งที่อเมริกาควรจะเป็น เหตุการณ์ สิบสอง นาทีนั้นเปลี่ยนทัศนคติของคนนับล้าน ทั้งคู่ติดต่อกันผ่านจดหมายตลอดชีวิต และเมื่ออาลีป่วยเป็นพาร์กินสันแพทเทอร์สันคือคนแรกๆที่ไปเยี่ยมวีรบุรุษสงครามที่เคยด่าเขาว่าคนขลาดได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ปกป้องที่ซื่อสัตย์ที่สุดของเขา นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาลีไม่ใช่ชัยชนะเหนือคู่ชกแต่เป็นชัยชนะเหนือความเกลียดชังและความไม่เข้าใจ